เขาบอกว่าเกมแม่งดูดตังค์ไอ้เหี้ยแม่งดูดจริง ผมเล่นเมื่อเช้าแป๊บเดียวอ่ะประมาณไม่กี่ชั่วโมงอ่ะน่าจะประมาณเกือบ 2,000 อ่ะ
Don't involve money that I don't accept.
ได้แต่ใส่ Legendary Gem นี่คือเฟี้ยวเลย มันช่วยอะไรหรอ Legendary Gem ช่วยเยอะมากเลยครับ ความสามารถของเราหน้ามือเป็นหลังมือเดี๋ยวขออนุญาตโบกไอ้ตัวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวแนะนำ Legendary Gem ของผมให้ฟังว่าใส่อะไรอยู่ตอนนี้ ผมใส่ Legendary Gem อยู่ 3 เมตร แล้วก็ที่เหลือก็เป็น gem ธรรมดาครับ แล้วก็มีไอเทมที่มันได้มาจากBattle Pass นะครับ เป็นโล่ที่ดีทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราเลือกได้มีโล่ให้เลือก 8 ชิ้น ผมเลือกชิ้นที่มันจะทำให้การโจมตีธรรมดาของผมมันกลายเป็นการชิ่ง เกม auto หรือเล่นเองเล่นเองครับ แต่ว่าในแผนที่ที่เราเคลียร์แล้วมันจะมี auto move มีแค่ auto move นะ คือสมมติว่า Clash Ashwood ผมเคลียร์แล้วใช่ไหมครับ Ashwood ก็สามารถ auto move ได้นะครับ แต่ว่าแผนที่ไหนที่ยังไม่เคลียร์ก็จะ auto move ไม่ได้ โอเค อ่ะ ดูไอเทมกันนะครับ ก็ปัจจุบันนะฮะ เอาของที่หลักๆแล้วกันเป็นไฮไลท์ไฮไลท์หน่อยนะครับ ก็จะมีโล่นะครับ โล่อันนี้เป็นโล่ที่ได้มาจาก Battle Pass แต่ว่ามันไม่ได้มีอันเดียว มันจะมีให้เลือกอยู่ 8 อันมั้ง มีความสามารถให้เลือก 8 อันนะครับ ซึ่งตอนที่เราเลือกเนี่ย option 2 option บนเนี่ย มันจะสุ่มครับ เนี่ยตรง attribute เนี่ยมันจะสุ่ม ซึ่งผมก็สุ่มได้เนี่ยบวก 7 fortitude แล้วก็บวก 6 vitality นะครับ ส่วน option magic ด้านล่างเนี่ย ก็สุ่มเช่นกันนะครับ อันนี้ผมได้เนี่ย critical hit chance increase 4%ก็คือcrit rate นั่นเอง 4%อันนี้เรื่องของอัญมณีเดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับ อธิบายความสามารถของโล่ก่อน ว่าทำไมผมถึงเลือกโล่อันนี้นะครับ ให้ดูตรงคำว่านี้ครับ legendary เนี่ยครับ อันนี้คือความสามารถของโล่นะ ความสามารถของโล่นะครับ Soulfire now bounce to one additional target ก็คือสกิลโจมตีธรรมดาของผมอะปกติก็ยิงแล้วก็บึ้มตรงนั้นใช่ไหมครับ แต่นี้คือยิงแล้วก็ชิ่ง ยิงแล้วก็ชิ่ง แต่ว่าไอการชิ่งเนี่ย damage มันจะลดลง 30%ซึ่งไม่เป็นไร เพราะว่าด้วยความที่สกิลโจมตีธรรมดาของ Necro มันยิงแล้วมันระเบิด พอยิงครั้งแรกบึ้มระเบิด แล้วก็ชิ่งไปอีก ซึ่งก็หมายถึงมันก็สามารถสร้างความเสียหายได้ในวงที่กว้างกว่าเดิม อันนี้คือการโจมตีธรรมดานะ ไม่ใช่สกิลนะครับ แล้วก็อันนี้เรื่องของอัปเกรดนี่ก็คือการตีบวกนะ อันนี้ผมตีบวกไปแล้วนะครับ บวกvitality 6 intelligence 6 ต่อมาเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของ gem นะครับผมใส่ Zealot Awakening นะ เป็น gem เหลืองธรรมดานะครับ แต่ว่าอันนี้อัปเกรดแล้ว ปกติมันจะเป็น rank 1นะครับผม มันจะเป็น Zealot Awakening rank 1อันนี้ผมอัปเกรดแล้วเป็น rank 2ความสามารถของ gem เม็ดนี้คืออันนี้ไม่ใช่ legendary gem นะ อันนี้ gem เหลืองธรรมดาธรรมดานะครับ increase resonance ไอความสั่นพ้องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับแต่มันเพิ่ม 30 แล้วก็บวก 12 combat rating นะครับGain 8% damage 60 วิ หลังจากฆ่า monster elite นะครับ ก็คือมันจะมี monster ที่มันเป็นแบบ Elite Monster ในฉากอ่ะก็คือไอ้พวกชื่อสีส้มสีทองอะไรอย่างงี้มั้งใน monster ในฉากนะครับ พอฆ่า monster Elite นะครับจะ บวก damage 8% 1 นาทีนะครับผมซึ่งก็โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าอัปเกรดไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะได้อันนี้ปลดล็อกขึ้นมาอีกนะครับ increase all damage you deal to elite monster 1%นะครับ unlock at rank 3 อันนี้ก็คืออันนี้เป็น rank 2แล้วเนาะถ้าอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งถึงจะปลดล็อกอันนี้นะครับ สร้างความเสียหาย monster elite เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อมา ให้ดูอันนี้นี่เมื่อกี้ดูโล่ไปแล้วเนาะดูอาวุธนะครับ อาวุธอันนี้เป็นอาวุธ drop ไม่ได้อาวุธเติมตังค์ไม่ใช่อะไร อันนี้ได้มาตามเนื้อเรื่องตาม quest เลยนะครับ แต่ว่าจะให้ดู gem ที่ผมใส่ อันนี้เป็น legendary gem แล้วนะครับ ผมเป็น Lightning Core Lightning Core 2 ดาว rank 2นะ อัปเกรดแล้วด้วย rank 2นะครับ Resonance 60 นะครับ แล้วก็ 18 Combat Rating นะครับ นี่นี่นี่เขาบอกว่า your primary attack and movement slowly charge up with electricity ก็คือการโจมตีธรรมดา แล้วก็การเคลื่อนที่ของเรานะครับ มันจะมีการกักเก็บพลังสายฟ้าไว้ในตัว แล้วพอพลังสายฟ้าที่เก็บไว้เต็ม ตอนคุณโจมตีธรรมดา มันจะมี chain lightning ออกไป ชิ่ง ใส่ศัตรูซึ่ง แรงแรงแต่ต้องเดินต้องเดินเยอะๆ ยิงเยอะๆอะพลังสายฟ้ามันถึงจะออกบ่อยนะครับ อันนี้ผมอัปเกรดขั้น 2 แล้วนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย 120%ของ base damage บวกกับอีก 1,134 nearby enemies นะครับ คือโดนเป็นกลุ่มด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถได้รับก็คือว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะระยะที่แบบ ถ้าสมมติว่ายิงถี่เกินไปอ่ะมันก็จะโกงใช่ป่ะมันก็จะเป็น chain lightning รัวๆ แต่ว่าอันเนี้ยคือมันมีระยะที่มันเป็น cap ของมันอยู่ว่า ไม่สามารถได้ซ้ำในระยะเวลา 20 วินาที พูดง่ายๆก็คือสูงสุดที่คุณสามารถยิงสายฟ้าอันนี้ได้เนี่ย คือ 20 วินาทีต่อ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้า rank 3นี่จะ increase all damage you deal 3% for 3 second after calling chain lightning ก็คือหลังจากที่วิ่งหรือว่าโจมตีธรรมดากักเก็บสายฟ้า แล้วก็ยิงสายฟ้าออกไปแล้ว หลังจากนั้นนะครับ 3 วินาทีนะครับ เพิ่ม damage ให้ 3%นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ต้นเกมได้ดีนะครับผม อันนี้เป็น legendary gem เม็ดที่ 1 นะครับ ต่อมาอันนี้อ่ะเอาหัวไหล่แล้วกันนะครับ Exile Burden อันนี้ไม่ใช่ของเติมตังค์เช่นกันของคองนี่ได้มาจากเนื้อเรื่องอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าจะให้ดูส่วนของlegendary gem นะครับ อันนี้เป็น gem 2 ดาวเช่นกันนะครับ ชื่อ Unity Crystal นะครับ อันนี้ Resonance 30 12 Combat Rating นะครับ อันนี้เป็น all party member take 0.5% reduce damage per additional party member within 6 yards of you ก็คือเพื่อนที่อยู่ในตี้เรานะครับผม เวลาลงดันด้วยกันอะไรด้วยกันนะครับ คนที่อยู่ในระยะ 6 หลารอบๆตัวผมเนี่ยจะได้รับพลังป้องกันเพิ่มนะครับ อันนี้ก็คือไม่ได้เพิ่มความสามารถผมเท่าไหร่หรอก เพิ่มความสามารถเพื่อนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นdamage decrease bonus increase 0.7%นะครับ unlock at rank 2ต้องเป็น rank 2 ถึงจะปลดล็อกความสามารถนี้ก็คือ damage decrease bonus เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือถึกขึ้นนิดนึงอะไรเป็น bonus damage decrease นะครับผมเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้อัพหรอกเมนเนี่ยไม่ค่อยชอบนะครับ ต่อมาอีกอันนึง อันนี้ก็ Asmir Gift อันนี้ก็คือของทองนี่ไม่ใช่ของเติมตังแต่อย่างใดของ drop อันนี้ของ quest ด้วยซ้ำนะครับที่ผมใส่อยู่กางเกง quest นะครับแต่ว่าจะให้ดูlegendary gem นะครับเหมือนเดิม 2 ดาว rank 1นะครับ อันนี้เป็น Fervent Fang นะครับ Resonance 30 12 Combat แล้วก็ each time you deal damage to an enemy, the enemy now take 0.8 increase from your attack up to maximum increase 8% at 10 stack หมายความว่าทุกครั้งที่เราโจมตีศัตรูไป มันจะมีเหมือนกับว่าเป็นตัวศัตรูเนี่ย มันจะได้รับ stack ที่เราจะโจมตีศัตรูแรงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย 0.8%ใช่ปะ stack 10 stack 10 ก็คือ 0.8 คูณ 10 ก็คือ 8%นั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันเหมือนกับว่า ถ้าเราไปต่อสู้กับ monster ประเภทเลือดเยอะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือตีบอสอะตีบอสและตีรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆนะครับ เราจะยิงแรงขึ้นเรื่อยๆ สูงสุดคือ 8%เม็ดนี้แจ่มมากนะครับ เม็ดนี้แจ่มมาก ได้อยู่ได้อยู่นะครับ นี่ก็หาเรื่อง level up เม็ดนี้อยู่นะครับ บอกว่า increase damage increase per attack increase to 1.05% unlock at rank 2 ก็คือว่าจากที่ 0.8%ใช่ปะ10 stack ก็คือ 8%นะครับ มันถ้า up rank อีก rank หนึ่งนะครับ มันจะกลายเป็น 1.05%ถ้า 10 stack ก็คือ damage เพิ่มขึ้น 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลย 10.05%อะไรประมาณนี้10 กว่าเปอร์เซ็นต์อะนะครับ ก็ถือว่าแรงนะ มันเป็นไว้ยิงบอสอะไว้ยิงแบบไอ้พวกมอนเลือดเยอะยิงเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะครับ เจ๋งอยู่เจ๋งอยู่นะครับ ต่อไปเสื้อ Stubborn Chain Mail of Seal อันนี้ก็เสื้อ drop quest เสื้ออะไรมา ไม่ใช่เสื้อเติมตังค์นะ เห็นสีทองทองอย่าไปคิดว่าเติมตังค์นะครับแล้วก็อันนี้เป็น gem ที่ใส่ อันนี้เป็น The Black Rose นะครับผม Increase นั้น15 8 Combat Rating แล้วก็ each time you attack you have 10% chance to summon Y that mobilize the attacker for 1.0 second ทุกๆ ครั้งที่โจมตีนะครับ มีโอกาส 10%ที่จะเรียกเถาวัลย์นะครับ มาล็อกศัตรูไว้นะครับผม เป็นระยะเวลา 1.10 วินาทีนะครับ แล้วก็ each enemy cannot affect by this more often once every 20 วิศัตรูที่โดนแต่ละหนึ่งตัวเนี่ย ไม่สามารถโดนได้อีกในระยะเวลา 20 วิ คือไม่สามารถล็อกรัวๆได้นะครับ ก็จริงๆแล้วเหมือนจะเป็น gem ที่เหมาะกับสาย PVP มากกว่า คือโจมตีคนแล้วก็ล็อกขาอะไรประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แต่ล็อกไม่นานนะ 0.1 วิเท่านั้นเอง ส่วนอย่างอื่นธรรมดามาก หมวกนี่หมวกฟ้า หมวก drop กากะยังไม่มีอะไรเลยนะครับ อันนี้ถุงมือสีขาวอยู่เลยไอสัตว์ถุงมือยังไม่ฟ้าเลยนะครับ แล้วก็เข็มขัด เข็มขัดอันนี้ใส่ gem ธรรมดา gem ที่กะโหลกกะโหลกทั่วไปเลยนะครับ อันนี้เป็น gem damage 32 นะครับ เป็น <coughs> ทอมารีนอัปเกรดแล้ว rank 3นะครับ บวก32 damage นะครับ รองเท้ายังสีเทาธรรมดารองเท้ายังไม่มีที่อะไรเลย เราเปลี่ยนถุงมือกับรองเท้าก่อนเพื่อนนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ